หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ งั้นนี่เลย LAWABUX มีทั้งบริการเติม Roblox แบบกลุ่ม PUBG Free Fire แล้วก็ Valorant แล้วก็บริการฟาร์มต่างๆ หรือว่าจะเป็นไอเทมภายในเกมต่างๆ สามารถเข้าไปเติมก็ได้ที่เว็บเว็บเดียวเลย
ก็ขอกราบสวัสดีทุกผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็สำหรับในวันนี้ครับเราอยู่กันใน map เปิดใหม่ครับผมชื่อว่า troublesome battlegrounds 2 นะครับผม ซึ่ง map นี้นะครับเป็น map โจโจแบบ Battleground ที่แบบบอกเลยว่าโคตรดีนะครับผมทุกคนแบบบอกตรงๆเลยว่าดีมากนะฮะ โอเค เราไม่พูดว่าทำเพลงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลย นี่ครับเข้ามาก็จะมีหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับ มีให้เราเลือกเล่นเลยเซิร์ฟ VIP rank แล้วครับ แล้วก็มีโหมดฝึก โอเคผมจะเล่นเลยนะครับ ห้องนี้เหมือนจะเป็นห้อง bug นะครับ ไม่ก็ห้องรอ โอเค มันเป็นห้องที่ bug จริงๆด้วย นี่ขาย emote อันนี้พาลง rank มันมีขายแล้วมั้งเนี่ย training อ๋อเติมเงินนะผม มีคนขายตัวละครไหม skin นี่ skin อ๋อ เป็นสุ่ม skin ครับผมทุกคน โอเคผมเข้ามาแล้วทำไมบางคนได้เป็นโจฮาโร่วะ มาสุ่มหรือไงวะเนี่ย โจเซฟวิธีเล่นนะครับ ให้เรากด X ก่อนนะครับ แล้วเราก็กดคลิกค้างไว้ มันจะเป็นการใช้ skill นะครับ เพื่อที่ชาร์จฮาร์มอน ฟึบ วิธี skill เกมนี้จะไม่เหมือนเกมอื่นนะครับทุกคน คือเราต้องกดเลือกที่ skill นะครับ แล้วกดคลิกอีกทีหนึ่งมันถึงจะใช้ออก อย่างนี้ นี่ Zoom Punch หมัดยางยืด <laughs> ไหนมีใครอีก โอ้ย หามอนหมด หามอนหมด ชาร์จ ชาร์จ Scarlet Overdrive <laughs> skill ใช้ไม่ค่อยโดนเลยวะ อ๋อ ทีมผมสีแดงนี่ว่ะว่าทำไมตีไม่ใครไม่เข้าเลย ไปตีทีมตัวเองตั้งนาน ลืมดูสีตัวเอง นี่แน่ เออ ผมขอเปิดเสียงเกมก่อน มันจะมีเสียงเพลงไหม ไม่มีอ่ะ มันมีเสียงเพลงอ่ะทุกคน มันมีปิดเพลงไหม อันนี้ mission ของผมนะครับ ต้องเท่าไหร่เนี่ย ชนะ QoS 0 ต้องเป็น 3 อัน ผมฆ่าใครไม่ได้เลยนี่หว่า โอ๊ย เออกูต่อยมั่วหมดแล้วเนี่ย ผมอยากรู้วิธีเปลี่ยนตัวละครอ่ะ นี่แน่ เอ้ย โดนไปหน่อย ไอตูด ชาร์จทำว่าต้องชาร์จ เออ ตรงนี้เหรอ นี่ ตายไปฆ่าได้หนึ่งตัวแล้วครับ เหมือนทีมสีแดงผมสกอร์จะนำนะครับทุกคน ฟึบ หมัดยางยืด ไม่โดน เซนโด Overdrive Scarlet Overdrive นี่ โดน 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 หรือกูโดนวะ เออ จริงๆก็ไม่อยากได้เลยนะพลังฮาร์มอนเนี่ย ผมอยากได้แบบใช้พวก Stand น่ะ โอ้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  โอ้โห มาช่วยเราหน่อยเพื่อนไม่อยากได้ตัวโจนาธานเลยอ่ะ <laughs> ผมอยากได้โจฮาโร่อ่ะนี่แน่ แตกมันจริงๆนะครับทุกคนภาพมาสวยจริงนะ ชาทามอน นี่แน่ โอ้ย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  เฮ้ยลืมชาร์จฮามอนตัวนี้มันยุ่งยากจริงทุกคนต้องชาร์จฮามอนดิ เกมจบแล้วทีมผมชนะใช่ไหม โจฮาโจสตาร์ เฮ้ยนี่บทพูดด้วยครับทุกคน ผมว่ามันคล้ายๆ ABA อยู่นะ ร้านไหนอะ อ๋อนี่แล้วกัน โจสตาร์แมนชั่น skin ที่อยากรู้ซื้อตัวละครยังไงอะอ๋อนี่ไงข้างล่างครับมันมี character เขียนอยู่ โอเคมาหลังจากเมื่อกี้เน็ตกูค้างไว้สักพักหนึ่ง ชาร์จฮามอนก่อน อันนี้แบบ free for all นะครับทุกคนคือเราตีกันได้แบบโหนหนับเลยนะครับไม่สนว่าใครเป็นใครด้วยโอ๊ยไม่โดน อุ้ยอะไรอ่ะเข้าหลังเราดิ โอ้ย ชาร์จฮามอนชาร์จฮามอน เอาโห อุ้ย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  ว่ะ โอ้ชิดชิด โอ้โหอุ้ยยังไม่ตายผมยังไม่ตายผมยังไม่ตาย โอ้สกอร์กูน้อยสุดในเซิร์ฟเลยทุกคน นี่แน่ บางทีผมก็งงกับเอฟเฟกต์นะบางทีมันเยอะเกินจนผมแบบมองไม่รู้เรื่องนะครับทุกคน โอ้ยโอ้ย ดูใครลุมนะวะเนี่ย โอ้ย รีเควียมเหรอ เอารีเควียมตายได้ไงวะเนี่ย ผมใช้ skill ไม่ค่อยโดนเลยวะทุกคน โอ้ยทำดูดิเวลาใช้ skill แม่งจะโดนแบบคนอื่นยิงตลอดเลยเว้ย ดูดิผมจะใช้ skill นี้แม่งมันโอ้ยมีคนมาขัดจังหวะกูตลอดเลย มาดู character สิ มันราคาเท่าไหร่วะเนี่ย นี่250เอ้ยผมใช้ได้นี่หว่าทุกคนโจทาโร่ เย้ผมใช้โจทาโร่แล้ว อ๋อมีตัวอยู่นะครับเป็นแบ่งเป็นภาคๆไปเลยนะครับทุกคน นี่มีโจทาโร่แล้วเว้ยโอ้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 มึงต่อยกูอย่างงี้วะเนี่ย ไอ้เหี้ย โอ้ย กูโดนลุมอยู่คนเดียวอย่างน่าสงสาร ทำไมกูไม่ได้ใช้ skill กับคนอื่นเขาบ้าง นี่หยุดเวลาแล้วเว้ย ตายซะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เรานี่ โอ้อะ ทำมาแรงจังวะ <laughs> ทำมาแรงจังวะทุกคน โดนจับล็อกไป นี่โอ้ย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  เฮ้ย แล้ววะเนี่ยไอเด็กเกียน หาซอฟ อยู่เวลา โอเคครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับแบบนี้นะฮะใครอยากมาเล่นก็ กดลิงก์ที่ใต้ล่างคลิปเลยครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย ลืมกดไลค์กดแชร์ใครผมด้วยฮะ บอกเลยใครชอบโจโจ้เล่นแบบนี้ไม่ควรพลาด
ฉันรู้ว่าชั่วคราวช่างแสนนานแก้วในมือเธอวางมันก่อนเธอไม่ได้ต้องการมันหรอก ฉันรู้ว่าชั่วคราว